กล่าวสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านที่ดูอยู่นะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ วันนี้ผมจะมา สอนสร้างบ้านนั่นเอง ก็แบบนี้ สอนสร้างบ้าน จะแป๊บนึงครับ สอนสร้างบ้านนะครับ นี่ก็คือบ้านจำลองที่ผมสร้างเอาไว้เราจะมาอัปเดตบ้านหลังนี้กัน อันนี้แค่บ้านหลังแรก เราจะมาอัปเดตบ้านหลังนี้ ให้มันใหญ่กว่านี้นะครับ เดี๋ยวขั้นแรกก็ อ่ะง่ายๆเลยครับ อันนี้ก็เอาบล็อกแบบบล็อกที่เหมือนกันเนี่ย มาสักอันหนึ่ง อันนี้อันไหนดีอันไหนดี อันนี้ก็ได้ ขั้นแรกผมก็ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ เดี๋ยวผมมึนละ ผมมึนครับ วันนี้ อย่าพูดเดี๋ยวนี้ นี่ครับ ขั้นแรกก็วาง ไม่ใช่ครับผิดครับผิด อันนี้ ผมทำเล่น นี่เดี๋ยวแป๊บนึง ผมทำผิดแบบครับ ที่จริงแล้วต้องเอาแบบมาตั้งไปเลยก็ได้ ตามใจคุณนะครับคุณจะทำแบบไหน คุณจะทำแบบนี้ก็ได้ คุณจะทำแบบนี้ก็ได้ แต่ผมขอแบบนี้น่าจะสวยกว่า นี่ นี่ นะครับนี่นะครับนี่ คุณจะทำยังไงก็ได้ตามใจคุณนะครับ ถ้าไม่รู้สึกว่า คุณจะเอาแบบไหน แล้วก็ง่ายมากครับ ง่ายมาก ไม่ได้ยาก ง่ายจะตาย สร้างบ้านง่าย ผมสร้างบ้าน ผมก็ชอบนะ เนี่ย บังเอิญมันก็จะไม่พอนะ บางคนเขาก็จะไม่พอแต่คุณต้องการเยอะคน 1 2 3 4 ประมาณสัก6นะครับ น่าจะ 6นะถ้าผมนับไม่ผิด นี่ เดี๋ยวเพิ่งสูง ทำไงดีเอาไงดี ดีนี่โอ้ผิดครับขอโทษครับ โอ้มันทำไม่ได้ครับ ได้เป็นอย่างนี้ งั้นเราจะมาต่อบ้านนะ เราจะมาต่อบ้าน เราก็จะมาต่อบ้าน ต่อบ้านง่ายๆครับต่อบ้านง่ายๆไม่เยอะ ต่อบ้านง่ายๆ ต่อบ้านง่ายๆต่อบ้านง่ายๆ อันนี้ผมขออภัยนะ ผมขี้เกียจไอ้นี่มัน ผมขออภัย ผมขี้เกียจไอ้นี่ โอ้เดี๋ยว ขออภัย นี่ ไม่จะมืดแล้วด้วยสิ นี่ผมขออภัยนี่ผมขี้เกียจไปหยิบบล็อก ผมขอทำอย่างนี้แทนนะ ผมขี้เกียจไปหยิบบล็อกมัน ขี้เกียจคือแบบไม่อยากไป ผมขี้เกียจไป ไป แต่ หรือจะสร้างแบบก็ได้มันมีหลายแบบ อันนี้ยังไม่ ยกแบบ ที่ยกขึ้นมาแล้วก็ต่ออะไรแบบนั้นนะ อันนี้ยังแบบ อันนี้มันแค่ปกติ น่าปกติมากโอ้จะมืดแล้วผมขอไปนอนก่อน ผมขี้เกียจนี่ซอมบี้ ผมไม่ชอบเลย ทำไมครับแบบมันจะมืดแล้วก็ไม่ให้นอนนะครับ ผมไม่ค่อยชอบเลย อันนี้ไอ้ขอบมุมบ้านเนี่ยคุณจะเอาเป็นแบบไหนก็ได้จะเอาเป็นแบบไม้ต่อขึ้นมาก็ได้สวยกว่าแต่ผมว่าผมขอแบบนี้แหละ จะเป็นแบบสวยๆกว่าผมนะ คุณก็เอาแบบไม้ต่อขึ้นมาเป็นแบบ ที่ตั้งนะครับ คุณเนี่ย เดี๋ยวคุณจะเอา แบบยกขึ้นมา ยังไม่ได้นะ แต่ผมขอเป็นแบบนี้พอ นี่ครับผมขอเป็นแบบนี้ก็พอ เดี๋ยวผมจะ เอาประมาณสักตรงนี้ กระจกก็ไม่ได้ต้องเยอะเลยนะ กระจกก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากมายหรอก กระจกมันไม่สำคัญอะไรมากมายหรอกครับ แต่ว่าที่แบบเช้าแล้วอะไรพวกนั้นใช่ไหมล่ะครับ คือกระจกมันก็ธรรมดา เอาไว้สอดส่องดูใครทำอะไรอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น ใช่ไหมครับ เดี๋ยวจะสร้าง ส่วนเรื่องของกระจกนะ ส่วนเรื่องของกระจก เดี๋ยวนะคุณจะเอาแบบนี้ก็ได้จะเอาแบบนี้ก็ได้นะเรามีอยู่สองแบบ ถ้าแบบนี้ก็มันจะเป็นอย่างนี้ มันก็จะเป็นอย่างนี้ อย่างเงี้ยแต่ถ้าต่อแบบเรียนๆจะสวยนะ แต่ถ้าเอาไปเป็นบล็อกนะ ผมว่ามันไม่ค่อยสวยหรอก นะ ดู ผมว่าอันนี้สวยกว่ามัน ไอ้บล็อกมันมืดๆยังไงไม่รู้นะ บล็อกมันแบบมันมืดเกินผมไม่ค่อยชอบ แต่อันนี้ก็ตามใจ ว่า จะทำยังไง ก็ตามใจไปเถอะ ตามใจไป จะทำยังไงก็ สร้างบ้านมันก็ง่ายๆแหละ แล้วแต่คุณจะสร้างยังไง แต่ละคนก็มีวิธีสร้างบ้านต่างกัน โอ้ยังเหลือยังเหลือ หลายคนก็มีวิธีสร้างบ้าน แต่ผมชอบแบบนี้ดีกว่า นั้นน้องบนรถผมใช่ไหม น้องบนรถผมตอนที่ผมสร้างบ้านนะ แล้วผมบอกว่าจะสร้างอะไรต่อดีใช่ไหมครับ ผมก็สร้างบ้านตรงนี้ต่อผมสร้างไม่ได้ เดี๋ยวคราวหน้าผมจะมา สอนไอ้นี่นะ สอนแบบ ยกชั้นที่คุณทำให้ดูเมื่อกี้ ไอ้สิ่งที่มันแบบเหมือนมีน้องมาอย่างนั้นนะ ไม่ต้องสนใจหรอก น้องผม นะมันก็แค่นั้นแหละ นะผม ยังรำคาญมาหมดเลย ตรงนี้ก็ดูสวยดีใช่ไหม เนี่ยคุณเห็นไหม ด้านบนมันก็สวยเห็นไหมล่ะ ปกติ เมื่อกี้ผมไม่ได้คิดอะไรเลยนะ ผมก็จะต่อเป็นแบบธรรมดาใช่ไหม แต่อยู่ดีๆผมก็เผลอไป ต่อเป็นชั้นดูวิวเลย เนี่ย แล้วแต่ว่าจะเอาแบบไหน แล้วแต่ ทีนี้ผมก็ไม่ได้ตั้งใจ แล้วแต่ ว่าจะเอาเป็นแบบไหนแต่ผมขอเอาเป็นแบบหลังคาดีกว่า เนี่ยผมขอแบบหลังคาต่อแบบอย่างเนี้ย เนี่ยสามารถปีนขึ้นมานี่ แล้วก็บอกว่าฮาเลลูยาโอ้ไม่ใช่ ฮาสะเพนนา ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ผิดแบบ ผิดเรื่อง วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ